ทำไมพี่เห็นแวบๆว่าเดินมาแล้วทีหนึ่ง
ใช่ไปเข้าห้องน้ำข้างใน
กินอะไรปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินถ่ายรูปมัน กับปันปันอินยี
เริ่มกันที่ เส้นทางวันนี้เราจะเป็นบางรัก นี่อยู่โรบินสันบางรักนะครับแล้วก็เราก็จะเดินไป อะไรวะสาทรใช่ไหม เนี่ยมันต้องไฟแดงๆเห็นปะ
โอเคเห็นแล้ว
ไม่ได้สังเกตอะไรกันเลย แย่ ปันปันจริงๆแล้วอ่ะเดินมาเป็นชั่วโมงแล้ว แต่เราไม่ได้กดอัดนะครับ
ใช่เพราะเราซ้อมเมื่อกี้คือซ้อม
ซ้อม
พูด
จริงๆแล้วอ่ะ เส้นทางจริงมันคือตั้งแต่โรบินสัน บางรักนะครับ
ไม่มี
โรบินสันบางรักมาสาทร
ใช่แล้ว
แต่เนี่ย
อยู่วัดแขกแล้ว
อยู่วัดแขกแล้ว มั่วชิบหาย เสียดายทุกสิ่งอย่างที่มันผ่านมามากเพราะว่าปันอ่ะเจ๋งมากเลย เราจะบอกว่าเราแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าปันสามารถบอกซีเราได้หมดเลย แล้วปันก็ถ่ายรูปดีด้วย
เอ้ย
ตาดีมากเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ <laughs> มาทำรายการนี้กับเราเลยเนี่ย
อ๋อ
การที่แบบว่าพี่ต้องถ่าย vlog ไปด้วยแล้วถ่ายรูปอ่ะเราต้องถึงต้องใช้คอมแพค
ใช่ แยกสมอง
แยกสมองไม่ได้ไง ผ่านไปแล้วผ่านไปเรามาเริ่มใหม่ปันโชว์หน่อยสิ โชว์ให้เขาเห็นศักยภาพหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมด
เจ๋งไม่หายบ่นไปจะบ่นไปเรื่อยๆอ่ะทั้งคลิปอ่ะ
พี่ซันยังไม่เชื่อตัวเอง
วนดูวนไปวนมาใช่เหรอวะดูรูปที่ปันถ่ายมาแล้วก็
วาดรูปให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนถ่ายรูปนี้นะครับปันได้ทำการอย่างนี้นะครับ
อยากให้เป็นน้ำเงินเดียวกันอะแต่มันไม่เป็นน้ำเงินเดียว
อ๋อ งานมีพี่คนนี้สีน้ำเงินด้วย
เออใช่
ไม่ทันแล้วบอก กลับไปพี่ครับกลับไปใหม่นะครับ ฮะ
โรงแรมอียิปต์เหรอ
ไม่รู้เขาอาจจะ
เนี่ยตรงผนังอ๋อร้านอาหารอินเดีย
อ๋อแต่ข้างบนเป็นพัดนั่นนะ พัดไทย พัดไทยนะไม่ใช่ผัดไทย ตกลงมันเป็น ของประเทศอะไรก็ไม่รู้ มีไผ่จีนแล้วก็มีตุ๊กตาไทย แล้วก็เสาเป็นอียิปต์ นี้ไหมปัน
ค่ะ
เราเดินรูทง่ายๆ
โอเค
ก็คือเดินจากบางรักไปทางนั้นเลยโดยที่เราไม่ซอกแซก
ได้
คือเรารู้สึกว่า3คลิปเนี่ยนะไม่เคยวาดแมปได้ตรงกับ <laughs> ตั้งใจสักอัน ปรากฏซอยตัน
<laughs>
ไม่หรอกทะลุได้หมดแหละ
พี่ซันชอบกินอาหารอินเดียปะ
ชอบตอนพี่ไปอินเดีย พี่กินจน
กินจนไม่อยากกิน
ความเจ๋งคือถ้าคุณเบื่ออาหารอินเดียคุณจะสามารถมีซูชิ ราเมงคือพี่ไม่กล้ากิน
มันเหมือนตันมากเลยแต่มันไม่ตัน
เราจะไม่ซวยอีก เราจะไม่ซวยอีกแล้วจริงเลย จะไม่ตัน เราไม่ได้จะไปสาทร ช่วยด้วย วันนี้มีอะไรดีบ้าง
โอ้ อันนี้คือเดิน
5 นาทีเอง
19 19
อ๋อ19โอ้โหเราใช้เวลาอีก1 ชั่วโมงไหวไหม ปันบอก
ได้
ไหวพ่องดิ จำมานะเด็กๆเวลาเรา จะหาเพื่อนที่ถ่ายรูปอ่ะเราต้องหาคนที่เรียนฟิล์ม
ใครก็ได้
เขาจะเข้าใจเรานะครับไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจเราแล้วเขาอาจจะด่าได้
<laughs>
แย่จัง ครับนะครับโอ้โห
ไม่ทัน
เนี่ยเห็นไหม เขาไม่ธรรมดานะมีการ forecast
ไม่ทันอ่ะ
เจ๋งว่าล่ะ
<laughs>
แค่นี้มันก็เห็นสายตาเหี่ยวของปันปันนี่นะครับเด็กๆเราต้อง forecast สิ่งที่ปันเห็นคือเห็นสีเหลืองก่อนนะครับแล้ว ก็เห็นมองเห็นรถกำลังจะวิ่งมานี่โหไม่ธรรมดา
ตาเหี่ยว
ตาเหี่ยว ปันดูแมปซิว่าเรามาถูกไหมไม่ใช่วนอยู่ที่เดิม
แต่เหมือนมันไปทางตรงนะเมื่อกี้ในแมป จริง
ชิบ
เลี้ยวมาแบบไม่มีเหตุผล มันเพิ่มเป็น20 นาทีแล้วอะ
อ้าวชิบหายแล้วคือเดินนานขึ้นเงี้ยเหรอ อะไรอ่ะเราอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่พี่ซันดู
นั่นไงกูว่าแล้ว
อ๋อคือแล้วที่ถ้ารู้มาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ใช่แล้วไม่มีเหตุผลทั้งนั้นละปันวันนี้ มันไม่มีเหตุผลตั้งแต่แบบไม่กดอัดแล้วอะ เทปแรกเราก็แยกกันแล้วปัน
<laughs> ตลกอ่ะ
อย่าเพิ่งเกลียดกันนะ นี่เป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ต้องถ่ายคนเดียว ครั้งแรกก็เละเลยดีนะพี่ไม่ชวนคนอื่นอ่ะ <laughs> นี่พี่ชวนถูกคนนะเนี่ย
<laughs> อันนั้นทะลุได้ปะ
แน่ใจนะ
ไม่รู้ ไม่กล้าทะลุเลย
แน่ใจนะ นี่ครับตาเหี่ยวครับตาเหี่ยวตา
สวยอ่ะ
เหี่ยว
แต่ยัง
นี่
ไม่รู้อะยังไม่รู้อะ <laughs> เอ้ยพี่ซันอย่าเซล
นี่ นี่นี่ เราต้องแบบ มองเห็นแล้วแบบอย่าไปเปลืองตัวเปลืองใจกับมันถ้ามันยังไม่ดีพอนะครับเมื่อกี้เราเดินมาก็คือวัดแขกใช่ไหม พอดีอ่ะเดี๋ยวพอกลับไปถึงปุ๊บเราหิวกิน ชิลสบาย จำไว้นะนักเรียน <laughs> การเลือกเดินเนี่ยเป้าหมายของเราคือร้านที่อร่อย
ใช่
<laughs> นอกนั้นน่ะมึงเดินไปเถอะไม่เป็นไรเมื่อกี้เดินเดินไปปั่นยังชี้แบบชี้จุดที่แบบว้าวตรงเมื่อกี้พี่เก็บอะไรนะ อากาศต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
ว้าวว้าวมากเลยอ่ะ
อ่ะเป็นพี่ใส่เสื้อสีเขียวๆแล้วก็ต้นไม้เยอะ
นะทางนี้ทางนี้
ๆอยากดูอันนะ
อ๋อ นี่เป็นไงล่ะ คุณทำอะไร
มังกรเอ้ยเอาใหม่ได้ปะ
นี่เห็นไหม คุณต้องแบบปรับเลเวลเหมือนขาตั้งกล้องไม่ใช่แบบ ยืนโดเดโดเด ไม่ได้นี่
ไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์เราถือว่า นี่คือตัวอย่างที่ดีไม่ต้องรีบครับเราค่อยๆไป ฮะ
โชว์โชว์
โชว์ถูกนะ <laughs> ที่เรากับปันมีความชอบเหมือนกัน เราก็จะไปกันได้
คุณอเมซอนคุณ
คุณ จุดที่มันทำให้เราค้นพบว่า <laughs> ชิบหายแล้ว
ยังไงพี่เสื้อลายยังอยู่
อ๋อ เมื่อกี้ปันถ่ายอะไรนะ
ถ่ายพี่เสื้อลายกับ
อ๋อกระเป๋า
กระเป๋าอะไรล่ะ
แต่ว่าตอนแรกเรามาจากอันนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่เอาแล้วเราไป <laughs> แล้วเดี๋ยวทั้งคลิปอ่ะพี่จะทำ reverse พร้อมพร้อมพร้อมไป กิน KFC หอม
กินเหมือน KFC
อ้าวก็ KFC สิ
ชอบอ่านป้าย
แสดงว่าชอบมีความชอบกราฟิกไง
ใช่ชอบอ่านป้าย
ไทโป ใช่ไหม
ใช่
แต่ผู้หญิงอาจจะชอบมีความชอบไทโปอยู่ลึกๆอยู่แล้วอะ ถ้าชอบ อาร์ตอะ แล้วเดี๋ยวเราเดินปุ๊บซ้ายปั๊บแล้วเราก็เข้าซอยโรงหนังปริ้น
อุ๊
ทะลุกลับมาโอเค กูด
ซ้าย
นี่คือหมดอารมณ์แล้ว
<laughs>
<laughs> คือไม่เห็นอะไรละ
รู้สึกว่ามันร้อนกว่าเดิม
<laughs> ปันปันเริ่มไม่โชว์ศักยภาพ
<laughs>
ปันคลิปหน้าเราต้องแก้ตัว
ได้
เราจะแสดงศักยภาพให้ดูว่าปันปันยียีไม่ธรรมดานะเว้ย
เย้ <laughs> ยีราฟยีราฟ
ไหนน่าจะเป็นเรือนะ
เอ้ยมันเป็นเรือเฉยเลยอ่ะ
น่าจะเป็นเรือนะ
เอ้ยมันเป็นเรือจริงด้วย
นี่คือไงเอาความชอบตัวเองเป็นที่ตั้ง
<laughs>
ตอนนี้จะเป็นการออกแนวแบบเดินให้มันหมดไป
ปล่อยของไปตอนต้นแล้ว
เดี๋ยวครั้งหน้าดูใหม่นะเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดได้รูปนั้นน่ะ ปันจะเท่มากเลยนะ
รูปลุงใช่ไหม
รูปแรกอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูถ้าเกิดถ่ายได้นะ
ถ้ามันได้ เป็นคุณลุงในอีกมิติหนึ่ง Inception Inception
สัก ถ้าเป็นสองคนโหเจ๋งอะ
คุณซัน
ฮะ
เอ้ย
อะไร
คุณซินหรือคุณซัน
คุณซัน
อ๋อคุณซินเหรอ
คุณซินหรือคุณซันอะเข้าไปถามเขาไหม
พี่ซันยืนเดี๋ยวมาถ่าย
นั่นนะครับโรบินสันนะครับเรามาจากนู่นนะโอเคนะผมไม่เดินกลับไปแล้ว
จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุนะ โอเคนะเดินมานี่นะขี้เกียจซ้ำ
ตามรอย
ตามรอยที่เดิม
อุ้ยอันนี้เท่อะ
ต้องสื่อใช่ไหม
ใช่
เซนส์สาวๆเขาจะมีแบบว่า ความเป็นไทโปอยู่ในสายเลือด โอ้ยิงแฟลชเลยเหมือนตรงนี้เราไม่ได้ถ่ายอะไร
พี่ซันถ่ายน้องคนนั้นน่ะน้องเสื้อเขียวน้องเสื้อเขียวกับจักรยานสีชมพู ใช่ปะ ที่พี่ซันบอกว่า สวัสดีครับแล้วเขาก็หันมา
ช่วยด้วย มอไซค์ตัดหน้า ทำไมเร็วอ่ะ
หมายถึงเขาขับเร็วขับเร็ว
เขาขับเร็วอ่ะ
<laughs> ยังไงตรงนี้ตรงนู้นมั้งที่พี่ซันถ่าย
สาด
น้องสีเขียวกับสีชมพู เดี๋ยวต้องไปดู
แย่แล้วอ่ะ
ที่พี่ซันบอกว่าให้เขายิ้มอ่ะ
อ๋อ
ใช่ป่ะตรงนี้หรอ
เหรอ
<laughs>
<laughs> อ๋อที่แบบว่าให้ คุณป้าหันมา
ใช่แล้วก็มีน้องหันมา
อ๋อ แล้วบอกว่าอย่ายิ้มนะอย่ายิ้มอ๋อ
แล้วพี่ซันก็บอกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน่าจะให้ปันร้องเพลง
อ้าว สวัสดีคะ
เลย อ๋อ เราต้องไม่ขวางน้อง เห็นอะไรคะ
เมื่อกี้มันเป็นเขียวเอ้ยไม่เขียวน้ำเงินแดงเหลือง
แม่สีแม่สี
ใช่
เนี่ยจริงๆแล้วนะ ตั้งแต่แบบทำคลิปมา พี่ว่าพี่ถ่ายกับปันเนี่ยสนุกสุดเลย นี่ไงแล้วก็นี่พี่จำได้
พอเห็นสายยาวๆแล้วมันก็เขียนว่ายาว
เครียดนะ
ไม่ถ่าย
นอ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 มันเป็นความคิดที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กอ่ะ พี่ดูแผนที่ก่อน
เหมือนเก้าอี้ถูกตัวน่านั่งไปหมด
<laughs> ชื่อร้านอะไรวะ
ฮึบ
ชื่อร้านที่จะไปคืออะไรรูทหรืออะไรสักอย่าง
เขียนยังไงคะ
รูทลากเลย
อ๋อรูทแอสาทร
ก็คือจะถึงแล้วอ่ะก็คือเราเดินออกไปเลยก็ได้ใช่ปะ
ของหนูขึ้น13เลย
เหรอของพี่ขึ้น6 นาทีวะมันไม่ตรงกันเลยเนี่ย
อ้าวจริง ทำไมเป็นงั้นนะอ๋อของหนูขึ้น10แล้วอะ
ฮะ
ถูกต้อง
พี่ยัง6อยู่เลย
อันนี้ตั้งเดินปะคะ
ของพี่มันเป็นวิ่ง <laughs> เอาไม่มีนะ
ไม่มี
เหนื่อยเหลือเกิน
อันนี้กดค้างไปเลย
<laughs> ไม่เอาแล้วนะพี่ เลิกเถอะ <laughs> กลับบ้านนอน เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยดีอ่ะ
ใจ สู้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่ต้องตั้งแบบนี้
อุ้ยเมื่อกี้แบบของคนดีมากเลยแต่เขาเดิน
อันนี้คือ ล้างพื้น ไม่จะถ่ายขอถ่ายรูปเดี๋ยวไม่เป็นไรครับทำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเขาวงแตกแล้ว
อุ้ยแต่หนูกดได้นะ แบบเป็นอย่างเงี้ย เป็นคอมโพสอย่างเงี้ย
เนี่ย นี่เดี๋ยวเรามาดูปันเป็นไง พี่ยังไม่ได้เลยอ่ะคือ เหมือนเขาแบบ
ตกใจ
เขาวงแตกอ่ะ เนี่ยคุณจะสามารถหาผู้หญิงที่กล้าหาญชาญชัยเดินถึง และดมยาดม
และติดยาดม
แล้วติดยาดมได้จากที่ไหนและมีสายตาเป็นเหยี่ยวสตรีท คุณจะไปหาได้จากไหนไม่ง่ายนะครับปันอดทนไว้ เราจะได้กินทุกอย่าง ที่เราอยากกินเนี่ยแล้วทีหลังเราก็เปลี่ยนกิจกรรม
เป็น
ก็คือเราไม่จบด้วยอาหารไง
อ๋อจบเลยด้วย
จบด้วยนวด ปัน แล้วกินเนี่ยเอาไว้ระหว่างทาง
โอเค
แต่เดี๋ยว เรื่องถ่ายจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
อยากถ่ายนี้กับอะไรสักอย่างแต่ว่าแบบเห็นมาตลอดค่ะ
คิดว่าถ่ายกับอะไรได้
แต่แม่เป็นคนเดินไม่รู้อะ แต่ว่าเท่มากเลยไม่รู้
ตอนนี้
ถูกไหมอ่ะ แต่เรามาจากนี่
ทำไมมันลึกจังอ่ะ
เหมือนเราเดินมาจากตรงนี้เหรออ๋อไม่ใช่
ปิดร้านหรือเปล่าเนี่ย ตรงไหน
อ๋ออันนี้มันโรบินสัน
เกือบแล้ว เกือบได้กลับไปโรบินสันเนี่ย
ตายแล้ว
วันนี้เราเลยเห็นการ โชว์ของปันได้น้อยนะครับ เขาถ่ายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป็นร่มที่มีขาออกมามันต้องดูข้างหน้า
อ๋อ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 
พ่อพี่ซันเหมือนจะเป็นลม
เหรอ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
หน้ามืดมากเลยอ่ะ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว รูท ใช่นะ
เย้
ถึงแล้ว ปิด
จริงเหรอ
ไม่ปิดหรอกปิด
ไม่ปิดไม่ปิด
We are closed at เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยเชี่ยพูดเล่นเอาจริงอ่ะ ปิดจริงอ่ะ โอ้ย นั่งก่อนละกันไป วันนี้มันเป็นวันอะไรวะ กาลกินีเหรอ
อ๋อวันนี้ห้ามใส่สีเขียวหรือเปล่าวะ
ผิดสี
รวมคอนเทนต์
วืด เฟอร์เนียอะไรเนี่ย ใช่ ไม่ปิดนะ ปันสู้ๆอดทนไว้นะปันอีก4 นาที
ตลกอ่ะ อยากกินเป๊ปซี่ถุงอ่ะ
หาที่ไหนคะ แล้วเราต้อง นี่มันวันอะไรวะ โอ้
วันเสาร์ที่แปลกประหลาด อ้อ ออย
ไม่ไหว
ซันหน้ามืดอ่ะ
เหรอ
ขอนั่งก่อนได้ปะ
ได้
เออ เออ
3, 2, 1.
เอ้ย
พี่จะทำเป็นแบบว่าเหมือนปันนั่งลงไปโพสถ่ายเฉย จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
ขอมอบอันนี้ให้
เส้นทางชัยชนะ ปันกินอะไรกินเลย
ได้
เอาให้หมดเลย
ขอบคุณคนที่ประดิษฐ์คิดสร้างแอร์ขึ้นมา
อยู่บอก ขอเมนูหน่อยครับ สลัดเหรออะไรอ่ะ
โยเกิร์ต
ว้า โอ้ยแพ้ อันนี้คือ
อะไรนะ
พาสต้าแล้ววะ
พาสต้าแซลมอน
พาสต้าแซลมอน
สักอย่าง
blah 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 ไหม อ่ะปันกินสิที่จะดูสีหน้า
อือหือ
ยัง
อุ้ย น่ารัก
อะไรยังไม่ทันกลืนเลย
มันเข้มข้นอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวจะสโลว์ให้ดูนะครับ ดีไหม เยี่ยมไปเลยหรือหิวก็ไม่รู้แหละอันนี้คือส้มโยสุ
ใช่
โซดานะครับอร่อยไหม
ตื่น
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 เพราะอะไรอ่ะซ่าเหรอ
เพราะว่ามันเปรี้ยวๆแล้วมันก็
อ๋อเปรี้ยวซ่า คือด้วยความที่ พี่กินกราโนล่ากับโยเกิร์ต <laughs> มาเป็นเวลาประมาณ2 อาทิตย์แล้ว3 มื้อเลยอุ้ย มันเป็น
เออเนี่ยมัน
กรีก
น่ารักอ่ะ
โยเกิร์ต กลายเป็นกรีกโยเกิร์ตมันก็จะเข้มข้นนะฮะ
ดีไหม
ฟิน เฮ้ยอร่อยจริง
ลอง
ฮะ
ชิมของมันชอบมันจะแบบ เอาอันนี้ด้วยอันนี้
ฮะ เอาพี่เอาไข่
ไข่ปลาแซลมอนด้วยแซลมอนด้วย
นัวนัวแล้วก็ ถ้าทำเส้นเป็นเส้นมันต้องแบบไม่นิ่ม
ชอบไข่อะเนี่ย
พี่บอกเลยว่ามัน
ทำตรงไหนดี
เอาหมดเลย พี่บอกเลยว่ามันเกินคาด
อืม
อร่อยไหมสุดยอดเนาะ
นั่นแบบเป็นก้อน
คือจริงๆโยเกิร์ตต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ๆเว้ยเลย
ใช่ใช่ไอ้ที่เรากินอ่ะมันปลอมหมดแหละ เย่ ก็วันนี้อาจจะมาไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่นะ ครั้งแรกก็อย่างนี้แม่งไม่มีเทปไหนสมบูรณ์สักที
<laughs> อันนี้หนักเลย
แต่นี้หนักเลยหนักเลยแทบตาย จริงๆเส้นทางจริงๆวันนี้คือโรบินสัน <laughs> โรบินสันบางรักมาสาทร มั่วไปหมดอ่ะ <laughs> เดินกลับไปกลับมาเอาก็เอาเป็นว่าเนี่ยเส้นนี้มันสามารถเดินทะลุได้เยอะแยะเลย
ใช่
ในซอยแล้วก็มีอะไรให้ถ่ายเยอะเพราะฉะนั้นคลิปตอนหน้า EP ต่อไปเราก็จะมาดูปันปันโชว์ศักยภาพตาเหี่ยว ขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเย
ค่ะ ขอบ้คุณค่ะ